ข้อที่29เนี่ยเขาบอกว่านักเรียนในห้องหนึ่งนะมีจำนวน50คนนะครับสอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับตอนแรกเนี่ยมีคนเข้าสอบ49คนนะครับก็คือขาดสอบ1คนนะครับmake sense นะโอเคแล้วเขาบอกว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของ คะแนนสอบของนักเรียน49คนเนี่ยเท่ากับ10คะแนนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคืออะไรครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยคือสัญลักษณ์ซิกมาเนาะเพราะว่าข้อมูลอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลอะไรครับข้อมูลกลุ่มประชากรนะไม่ใช่กลุ่มตัวอย่างกลุ่มประชากร กลุ่มประชากร นะครับ โอเคต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าอะไรครับต่อมาเขาบอกว่าคนที่ขาดสอบไป1คนเนี่ยมาขอสอบภายหลังนะเมื่อนำคะแนนของนักเรียนที่ขาดสอบเนี่ยมาคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตด้วยเนี่ย แล้วพบว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงอ่ะน้องโฟกัสบรรทัดนี้ดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีประเด็นนะ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า เมื่อนำคะแนนของนักเรียนที่ขาดสอบเนี่ยมาคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับพบว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับมันคืออะไรเดี๋ยวเราจะมาคุยกัน นะครับแล้วก็ถามว่าความแปรปรวนของคะแนนสอบของนักเรียน50คนเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะ โอเคมาเริ่มกัน ตอนแรกนะตอนแรกอันนี้ตอนแรกนะครับเดิม ขออภัยครับ อันนี้พี่ลืมเขียนนะเดิมเนี่ย ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานน่ะคือกี่คะแนนครับ10คะแนนเนาะ10คะแนนเนาะตรงนี้คือ10นะครับแล้วสูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยคืออะไรก็คือซิกมาเนี่ยเท่ากับ square root นะ ซิกมากำลังxi ลบมิว ทั้งหมดกำลัง2ส่วน n นะครับ n เนี่ยมันเป็นกลุ่มประชากรเนาะด้านล่างต้องเป็น n นะครับ โอเคอันนี้เป็นสูตรนะน้องต้องจำให้ได้นะครับพี่ทวนให้เฉยๆนะโอเคเราติดไว้ตรงนี้ก่อน นะครับอันนี้ตอนเดิมอยู่นะ จากนั้นเนี่ยเรามาดูกันต่อว่าไอ้ตรงบรรทัดที่พี่ไฮไลท์ไว้เนี่ยมันมีประเด็นยังไงนะครับ เขาบอกว่าเมื่อนำคะแนนของนักเรียนที่ขาดสอบเนี่ยมาคำนวณค่าเฉลี่ยคณิตใช่ไหมครับพบว่าค่าเฉลี่ยคณิตเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลง น้องดูนะ ทำไมถึงค่าเฉลี่ยคณิตเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลง นะครับตอนแรกเนี่ย จากเดิมนะครับ ค่าเฉลี่ยคณิตจากกลุ่มของกลุ่มประชากรเนี่ยเราใช้สัญลักษณ์มิวเนาะมิวเนี่ยเท่ากับซิกมา xi นะครับส่วนกับ n ถูกไหมครับ มิวอันนี้เป็นมิวเดิมอยู่นะ โอเคส่วนมิวใหม่เนี่ยนะครับก็เท่ากับซิกมา xi นะครับแล้วก็บวก something อะไรสักอย่างนะครับของคะแนนคนที่ขาดสอบเนี่ยอันนี้คือคะแนนของคน คะแนน ของคนที่ขาดสอบ นะซึ่งเรายังไม่รู้พี่ให้แทนเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะครับส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็คือของเดิมใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนกับ n บวก1นะครับก็คือตรงนี้ n คือ49ใช่ไหมครับ n บวก1เนี่ยก็คือ50นะครับ แล้วบอกว่ามิวใหม่เนี่ยนะครับเท่ากับมิวเดิมด้วยเราก็จับ2สมการนี้เท่ากันเลย นะเราก็ได้ว่าอะไรครับซิกมา xi นะ ส่วน49นะครับจับเท่ากับซิกมา xi นะครับแล้วก็บวกสี่เหลี่ยม ส่วน50นะครับเราทำการย้ายข้างขึ้นไปคูณนะเราจะได้อย่างนี้50ซิก ขออภัยครับ 50 ซิกมา xi นะครับแล้วก็เท่ากับ 49 ซิกมา xi นะแล้วก็บวกกับ 49 คูณกับสี่เหลี่ยม นะเราทำการย้ายข้างครับเราจะเหลือซิกมา xi เนี่ย เท่ากับ 49 คูณกับสี่เหลี่ยมถูกไหมครับ แล้วถ้าเราทำการย้าย 49 ลงไปหารครับเราจะได้ว่าอะไรครับเราจะได้ว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยเท่ากับซิกมา xi นะครับส่วน 49 จบครับตรงนี้เนี่ยน้องดูนะ ตรงนี้เนี่ยคือคะแนนสอบของคนที่ขาดสอบถูกไหมครับไอ้ตรงสี่เหลี่ยมเนี่ยตรงสี่เหลี่ยมเนี่ยมันคือคะแนนสอบของคนที่ขาดสอบนะครับอันนี้ คะแนนสอบของคนที่ขาดสอบเนี่ยมันเท่ากับซิกมา xi ส่วน 49 ซึ่งมันตรงกับไหนครับมันตรงกับอันเดิมเลยเนาะนี่มันตรงกับอันนี้เลย หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าคะแนนของคนที่ขาดสอบเนี่ย มันมีค่าเท่ากับอะไรครับมันมีค่าเท่ากับมิวเดิมก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตอันเดิมนะครับเราสรุปได้แล้วว่า คะแนนนะคะแนน ของคนที่ขาดสอบ เนี่ยมีค่า เท่ากับ มิวเดิมนะครับโอเคนี่คือสิ่งที่เราสรุปได้ครับ ตรงนี้เป็นคีย์ของโจทย์เลยนะน้องต้องรู้นะครับอันนี้พี่พิสูจน์ให้ดูเฉยโอเคพี่ขออนุญาตลบตรงนี้นะ โอเคเราย้อนกลับมาดูที่โจทย์นะครับ โจทย์เนี่ยเขาถามความแปรปรวนของนักเรียนความแปรปรวนของคะแนนนักเรียน50คนเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ นะโอเคเราคิดของตอนเดิมก่อนตอนเดิมเนี่ยค่าความแปรปรวนของมันนะค่าความแปรปรวนเนี่ยคือซิกมากำลังสองถูกไหมครับ ซิกมาเนี่ยเท่ากับ10นะครับแสดงว่าซิกมากำลังสองเท่ากับ10กำลังสองนะครับเท่ากับอะไรครับอันนี้กำลังสองสองฝั่งนะอันนี้กำลังสองอันนี้กำลังสองรูทก็หายถูกไหมครับ เราก็จะเหลือซิกมา xi นะลบมิวกำลังสองส่วน n ซึ่ง n เนี่ยคือเท่าไหร่ครับ n คือ49เนาะ อันนี้เป็นของเดิมอยู่นะของเดิมที่มีคนขาดสอบอยู่ เพราะนั้นนะครับเราย้าย49ขึ้นไปนะเราย้าย49ขึ้นไปคูณกับ100นะเราจะได้ 4,900 นะครับ เราก็จับเท่ากับซิกมานะ xi ลบมิวกำลังสองนะครับอันนี้คือของเดิมอยู่ มาดูของใหม่กันบ้าง นะของใหม่นี่คือมีคนที่ขาดสอบเข้ามาสอบแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยความแปรปรวนของใหม่เนี่ยก็คืออะไรครับก็คืออันนี้พี่subscript ให้มันเป็นคำว่าใหม่แล้วกัน ว่าซิกมากำลังสองเนี่ยเท่ากับ ซิกมา xi ลบมิวกำลังสองอันนี้คือของเดิมนะของเดิมของคนที่เป็น49คนเนี่ยแล้วเราก็ต้องบวกกับอะไรครับบวกกับคนที่สอบใหม่ ก็คือ xi นะ xi ลบมิว กำลังสองนะครับแล้วก็ส่วนกับอะไรครับส่วนกับ50นะแล้วตรงนี้เนี่ยเราคิดมาแล้วว่ามันคืออะไรครับว่ามันคือ 4,900 ถูกไหมครับมันคือ 4,900 นะ แล้วตรงนี้ครับน้องพิจารณาดีนะเราพิจารณากันไปตอนแรกแล้วเนี่ยว่าคะแนนของคนที่ขาดสอบนะมีค่าเท่ากับมิวเดิมนะครับคะแนน xi เนี่ยคือคะแนนของคนที่ขาดสอบนะเป็นคะแนนของคนที่ขาดสอบมันมีค่าเท่ากับมิวเดิมอันนี้เนี่ยก็คือมิวเดิมดังนั้นเนี่ยเมื่อมันมาเอามาลบกันเนี่ยมันจะได้อะไรครับไม่ได้ศูนย์เนาะศูนย์กำลังสองก็ได้ศูนย์ดังนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยก้อนนี้เนี่ยเป็นศูนย์ โอเคเพราะนั้นเนี่ย ซิกมา ความแปรปรวนใหม่เนี่ยนะครับมันจะเท่ากับอะไรครับเท่ากับ 4,900 เนาะแล้วก็ส่วนกับ50นะครับ0ตัด0ได้ปึ๊บปึ๊บนะแล้ว5ตัด490เนี่ยได้98ครับ โอเคเพราะนั้นเนี่ยข้อ29นะครับตอบ98นะเวลาน้องฝนคำตอบเนี่ยน้องก็ฝนแบบนี้ครับ 0098.00แล้วก็น้องก็ฝนให้ถูกนะว่าอะไรฝนช่องไหนนะครับเราอุตส่าห์คิดกันมาได้นะโอเคจบครับ